มาแล้วมาแล้วนะครับนะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็น เคสของโน้ตบุ๊ก ASUS K555L นะครับนี่นะ วันนี้มาเครื่องไม่ได้เสียหรอกนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไปเพิ่ม SSD มาแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องทำงานยังช้าอยู่ นะครับเรารวมถึง เล่นแล้วชอบดับนะครับแล้วก็เครื่องร้อนไวนะครับผม ส่วน SSD นั้นลูกค้าน่าจะ เพิ่มเองหรือว่าให้เพื่อนเพิ่มให้นี่แหละนะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมทีนี้เรามาเปิดฝาเครื่องกันดูนะครับอันนี้ผมแกะฝาเครื่องให้แล้ว นะครับนี่นะเห็นไหม นี่เลยนะครับเดี๋ยวถอดสายนี่ก่อนถอดสายนี่ก่อนปึ๊บถอดสายคีย์บอร์ดก่อนสายคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ขยับมาใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับลูกค้าเพิ่ม SSD มาแล้วนะเพิ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่มผิดช่องนะครับ นะสอง ร้อนและฝุ่นเยอะดูอะไรนี่ก่อนเห็นไหม ฝุ่นทั้งนั้นนะครับนี่เห็นไหม ตอนนั้นเขาเพิ่ม SSD เข้าไปแทนที่จะทำความสะอาดไปด้วยยังไงก็ต้องได้แกะฝาเครื่องขึ้นมาแต่ก็ไม่ทำเห็นไหมครับ นี่แหละเห็นไหม เครื่องร้อนแล้วดับร้อนแล้วดับมีปัญหาแน่นอนนะครับ ทีนี้อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะเป็นแบบ built-in นะครับแบบ built-in เนี่ยก็คือว่า ถอดน็อตยึดตัวนี้ก่อน1ตัว2ตัวนะครับแล้วก็3ตัวตรงนี้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับก่อนที่คุณจะทำอะไรกับเครื่องรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ในวงจรอย่างนี้ถึงเราจะ shutdown เครื่องแล้วปิดเครื่องแล้วนะครับแต่ว่าจะมีไฟส่วนหนึ่ง standby ไว้อยู่นะครับ ไฟพร้อมที่จะเปิดเครื่องทำงานเนี่ยมันจะทำงานอยู่นะครับชุดแรกเนี่ยไฟ standby จะทำงานพร้อมเลยถ้าเกิดคุณกดปุ่ม power on ปุ๊บเนี่ย เครื่องเปิดติดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีไฟชุดหนึ่งที่จะมาเลี้ยงไฟสวิตช์นะครับซึ่งดึงไฟจากชุดนี้ละมานะครับ อันตรายนิดนึงเวลาคุณจะเพิ่ม SSD เพิ่มแรมเพิ่มฮาร์ดดิสก์นะก็ถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะถอดแบตเตอรี่ออกก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันการเกิดการ spark ของไฟนะครับรวมถึงการ เปิดเครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้าเกิดเครื่องมันเปิดขึ้นมาแล้วน็อตไปโดนไขควงไปโดนนะครับเดี๋ยวเมนบอร์ดจะพังกันอีกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสลับฮาร์ดดิสก์กับ SSD ของลูกค้านะครับโดยจะถอด SSD ตรงนี้นะครับมาใส่ในช่องหลัก ช่องหลักคือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวลูกหลักเนี่ย ไปใส่ในช่องเดิมของเขาในช่อง DVD Bay Box ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการลง Windows ให้ลูกค้าใหม่นะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับว่า เครื่องจะสกปรกแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะจับต้องอะไรกับในเครื่องของลูกค้าเยอะเพราะว่าไฟมันยังเลี้ยงอยู่นะผมยังไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าฝุ่นจะเยอะแค่ไหนนะครับในนี้นะ อันนี้ตั้งแต่ซื้อเครื่องมานี่คิดว่าคงยังไม่เคยแกะสักครั้งเลยนะทำความสะอาดนี่นะ เดี๋ยวมาลองดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผม ดูจาก ส่วนหนึ่งนะครับดูจากคราบตรงนี้จะมีรอยเห็นแดงๆไหมจ้ำๆแดงๆเห็นไหมครับ มันเกิดจากความร้อนนั่นเองนะ นี่นะครับเห็นไหมอันนี้คือ CPU อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้การ์ดจออยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเม็ดแรมอยู่ตรงนี้การ์ดจออยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ CPU นะครับขายึดซิงค์อยู่ตรงนี้นะเห็นไหม อันนี้แดงๆนี่จะเป็นตระกูล MOSFET กับ ข้างหลังนี่น่าจะเป็นขดลวดนะขดลวดกับ MOSFET นะครับทำงานหนักมากนะครับเห็นไหมตรงนี้นะแดงๆขึ้นมาเลยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามกันว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอถอดแป๊บนึงนะครับ ถอดเรียบร้อยนะครับนะ ถอดฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะครับ bay box ถอดมาแล้วนะครับอ่ะมาดูส่วนนี้กันนะครับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ตรงนี้น่าจะมีขดลวดอยู่เห็นไหม ตรงนี้นะ มาดูฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ ฝั่งนี้ฝุ่นเครอะมากนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะเห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมไอ้ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีขดลวดอยู่เห็นไหมตรงนี้นะตรงนี้เห็นไหม ขดลวดคู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงกันข้ามกันก็คือบริเวณนี้เห็นไหม นี่เห็นไหม ขดลวดตัวเป้งเลยเห็นไหมนะครับ เนี่ยร้อนจัดเลยเห็นไหม แล้วทำไมเครื่องมันจะไม่ร้อนได้ไงในเมื่อดูฝุ่นดิเห็นไหม ฝุ่นเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเห็นไหม ดูฝุ่นตรงตะแกรงเห็นไหมเห็นไหม เยอะมากนะครับ เนี่ยครับฝุ่นเป็นตะแกรงที่เต็มเลยเห็นไหมถ้าเกิดดึงอย่างนี้ออกมาเห็นแต่คราบฝุ่นเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแค่ผมดึงมาก็เห็นเยอะเลยเห็นไหม นี่มันจะไม่ให้มันร้อนได้ยังไงนะครับ ถ้าอย่างนี้ทิ้งไว้นานๆนะครับ เนี่ย ดึงมาเป็นแพเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นฝุ่นเป็นจ้ำเลยเนี่ย ทิ้งไว้อย่างนี้นานๆไม่เหลือนะครับเดี๋ยวการ์ดจอคุณจะไปก่อนนะการ์ดจออยู่ตรงนี้นะ CPU อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปก่อนแน่นอนนะครับ นะ ถ้าเกิดไม่รีบทำความสะอาดไม่รีบดูแลรักษานะครับทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมีผลเสียแน่นอนความร้อนมันจะไม่ออกมันจะย้อนกลับมาเนี่ย ความร้อนมันถูกนำออกมาจาก CPU กับการ์ดจอใช่ไหมมาจาก heatsink ตรงนี้ใช่ไหม พัดลมมันก็เป่าออกนะครับแล้วทีนี้มันเป่าออกไม่ได้มันโดนฝุ่นตันอยู่เห็นไหม ความร้อนมันก็วนอยู่ที่เดิมนั่นแหละมันไม่ออกไปไหนอ่ะสุดท้ายปุ๊บมันก็จะร้อน ร้อนเสร็จปุ๊บมันก็จะตัด ตัดปุ๊บบางคนก็พัดลมเป่าบางคนก็รอมันเย็นแล้วก็เล่นใหม่นะครับไม่เหลือนะฮะ สุดท้ายมาก็จะเสียไปเลยนะ โอเคนะทำความสะอาดกันด้วยนะครับส่วนตัวนี้ ตามจริงแล้วเนี่ยที่เขาใส่ผิดเนี่ยคือว่า ฮาร์ดดิสก์ลูกเนี่ยต้องถอดออกมาในฮาร์ดดิสก์หลักเนี่ยครับต้องมาใส่ใน bay box นะครับ ในบล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ถอด SSD เนี่ยเอาไว้ลง Windows แล้วมาเสียบในเครื่องตัวฮาร์ดดิสก์ตัวหลักเพื่อที่จะลงนะ โอเคนะครับแต่นี่เขาใส่ผิดช่องแล้วก็ใช้ Windows ตัวนี้ในการบูตนะมันเลยช้าเพิ่ม SSD ไปแล้ว ลง Windows ใหม่ก็แล้วแต่ไปลงในตัวนี้มันก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเพราะเขาลงผิด นะโอเคนะไม่ได้ช่วยอะไรแบบนี้นะครับ ต้องถอดฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับมาใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวหลักแทนแล้วก็ลง Windows ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูที่ถูกต้องนะครับ
มาดูกันนะครับเสียงปั๊มน้ำมันดังนิดหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ผมเอาค้ำยันไว้ก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ผมสลับให้แล้วนะ SSD อยู่ตรงนี้นะครับ ตามที่ถูกต้องคือต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่ DVD ขอโทษทีนะครับ ถอด DVD ออกแล้วใส่ตัว B box แทนนะครับ ส่วนสายอย่างอื่นนะครับทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็สายตัวนี้ทำการแปะสกอตเทปนะครับ แปะล็อกสายไว้นะครับ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ รวมถึงพัดลมนะครับทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ เครื่องนี้นะ ทำความสะอาดให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวทำการปิดฝาแล้วก็ลงโปรแกรม Windows ใหม่ให้กับลูกค้านะครับ แค่นั้นก็จบนะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เพราะว่า ลูกค้าซื้อฮาร์ดดิสก์มานะครับ ปรากฏว่าซื้อ SSD ไปใส่สลับช่อง ซื้อมาแล้วใส่สลับช่องกันนะครับ มันทำให้ทำงานช้านะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ไปใช้ Windows ตัวเดิมในการบูตอีกนะครับ เขาก็มาถามว่าทำไมซื้อ SSD มาแล้วใส่เครื่องแล้วทำไมเครื่องมันยังช้าอยู่นะ มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เองนะฮะใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ <laughs> ไม่เร็วนะครับ เหมือนเดิมนะโอเคนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้มาบอกเฉยๆนะว่าซื้อมาแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับ บางคนดูคลิปแล้วดูไม่จบนะรีบไปทำนะครับ ลืมนะฮะ โอเคเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ มาลองดูตอนที่ลง Windows เสร็จแล้วนะครับ การบูตเครื่องด้วย SSD นะครับ มันจะไวแค่ไหนอ่ะเปิดนะครับ กดเปิดปั๊บนะครับ โลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ หมุนประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้คือความเร็วในการบูตของ Hard Disk SSD นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Hard Disk ธรรมดาเนี่ย ซึ่งหมุนอยู่ที่ 5,400 รอบนะครับ ก็ จะบูตช้านะครับ ประมาณ 30 วินาทีหรือถึง 1 นาทีโดยประมาณนะครับ ในการบูตเข้า Windows นะครับ ถ้าเป็น SSD นะครับ โดยประมาณก็สัก 10 วินะครับ บางเครื่องก็ไม่ถึง บางเครื่องก็จะเกินไปสักนิดสักหน่อยนะครับผมก็ ความเร็วประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ